ครับ วันนี้นะครับ ก็เป๋นวันตี้เฮาได้กึ๊ดกั๋นว่าเฮาจะมาเตรียมงาน เพราะเนื่องจากวันพูกนะครับ เป้าหมายก็คือ ทางวัดพระบาทห้วยต้มนะครับ จะได้นำสัพพทนนะครับ สัพพทนฮ่มครูบานะครับ ฮ่มตี้จะมาแป๋งฮ่มแป๋งเงาของครูบามาถวายเป๋นตานในวันพูกนี้ ก็พอมาถึงนะครับ พอมาถึง ก็มาหันสภาพต๋ามตี้หันนี่นะครับ คือว่าโดนนะครับ โดนจ๊างนะครับ จ๊างเตหมดนะครับ เตหมด เตสถานที่ เตฮูปสัตว์นะครับ สัตว์ ฮ่มรอยพระบาทถึงสองอันนะครับ ครูบาก็ปื๊ดลงนะครับ เหลือไว้แต่พระธาตุนะครับ พระธาตุก็คงจะบ่ได้ตานเตื้อ เปิ้นก็เลยบ่เอาลงเตื้อ หรือว่าอู้กั๋นฮู้เรื่องนะครับ ก็เหลือไว้นะครับ หมู่นี้ก็ได้มาเตรียมสถานที่ เตรียมสถานที่อยู่นะครับ เพราะว่าตี้มันลุมันเสียไปเนี่ย เฮาก็จะซ่อมแซมกั๋นวันนี้ เต้าตี้ทำได้นะครับ เนื่องจากว่าทำได้บอกใดเฮาก็ทำต๋ามตี้เฮาทำได้ไปก่อนนะครับ เรื่องสัตว์ เรื่องอย่างต่างๆ เหล่านั้น เดี๋ยวก้อยรายงาน เดี๋ยวก้อยหาวิธีนะครับ สัตว์ตี้จะมาห่มรอยพระพุทธบาทนะครับ อันนี้ก็รายงานเบื้องต้นนะครับ ว่าสถานที่ตี้นี่โดนนะครับ โดนพายุช้างนะครับ พายุงวงช้างนะครับ พายุงวงช้างเข้าผ่านมาได้ 2-3 คืน ช่วงวันที่ ตี้ผ่านมา 2 วันนี้ตี้ผ่านมานะครับ พายุมาตัวพายุงวงช้างนะครับ ก็ ดูนะครับ เป่งไปหมดนะครับ มันขึ้นมาตัวกิ่วนี่นะครับ ครับ รูปเหมือนครูบายังเหลือนะครับ เหลือโดยบ่สมบูรณ์เท่าใดนะครับ แล้วก็เจดีย์นะครับ เจดีย์มากับสายฝนซุ่มซ่ำนะครับ วันนี้ก็ได้มาพิจารณานะครับ มาพิจารณาร่วม